เดี๋ยวเรามาดูทานุกิทีละตัวนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้เป็นเซรามิกนะครับ เป็นเซรามิก ค่อนข้างสวยนะครับ ตรงข้างหลัง นะครับ เป็นเซรามิกนะครับ นี่เป็นเซรามิกนะครับ อันนี้ก็เป็นเซรามิกเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เซรามิกนะครับ นี่นะครับ เซรามิก ค่อนข้างสวยนะครับ ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะแตก นี่นะครับ เป็นเซรามิกสวยน่ารักนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ อันนี้ตัวเล็กนะครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นดินเผานะครับ หรือเป็นเซรามิกนี่แหละ ส่วนตัวนี้เป็นดินเผานะครับ อันนี้ก็นอนสบายใจเลยนะครับ ตัวนี้ นอนสบายใจนี่ นะครับ เป็นดินเผานะครับ นี่เป็นดินเผา ค่อนข้างสวยนะครับ สวยอยู่นะครับ สวยทุกตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นดินเผานะครับ อันนี้ก็เป็นดินเผา นะครับ สวยน่ารักนะครับ หน้าตาน่ารัก นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นดินเผาแต่จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหมือนรอยร้าวนะครับ เหมือนรอยร้าว งานเก่า ตัวนี้เป็นงานเก่า สวยดีนะครับ ตัวนี้ แต่ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง นะครับในด้านหลัง มีตำหนินะครับ เหมือนเป็นรอยร้าวนะครับ ตัวนี้ เป็นรอยร้าว นี่ฐานเขานะครับ มีตัวนี้เหมือนเป็นรอยร้าวนะครับ นะครับ เป็นรอยร้าว แล้วก็ นี่ก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สวยนะครับ ไม่มีร้าวนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ เรียกอะไร ดินเผานะครับ ไม่ใช่เซรามิกหนักอยู่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ฐานเขานะครับ อันนี้ก็เป็น ดินเผานะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ หน้าตาน่ารักนะครับ นะครับ หน้าตาน่ารัก นี่นะครับ อันนี้น่ารักเลยนะครับอันนี้เป็นเซรามิก นะครับ ตาน่ารักจิ้มลิ้ม นะครับ ด้านหลังสวยนะครับ หน้าก็สวย นะครับ ข้างในนะครับ มีอีกตัวหนึ่ง นะครับ นี่น่ารักเชียว สวยสภาพสวยดีนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ภาพสวย นะครับภาพสวย มาดูด้านล่าง นี่นะครับอันนี้ด้านล่าง นะครับ ก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับสิบตัว นะครับ สวยน่ารักเลยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ